วันนี้นะคะ iPad ของเมย์ครบ 7 วันแล้วทุกคน เมย์จะมาให้ดู iPad ของเมย์ 7 วันนี้มีอะไรบ้างนะทุกคนโหลดแอปอะไรมาบ้างใช้งานยังไงบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ พบกับเมย์กันอีกแล้วนะคะ จากช่อง MAY Channel วันนี้นะคะ iPad ของเมย์ครบ 7 วันแล้วทุกคน คลิปนี้ก็จะมาทำตามชื่อคลิปเลย What's in my iPad นะคะทุกคน เมย์จะมาให้ดูข้างในของเมย์นะคะว่า iPad ของเมย์ 7 วันนี้มีอะไรบ้างนะทุกคนโหลดแอปอะไรมาบ้าง ใช้งานยังไงบ้าง 7 วันนี้มันก็อาจจะมีแอปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะทุกคน ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคทุกคนค่ะนี่นะคะ ก็เป็นหน้าล็อกของ iPad เมย์นะคะสีชมพูรูปพี่ไบร์ทพี่วิน ชอบเคสจะไปสีชมพูเลย เอาจริงไหม7 วันดำปี๋ขนาดเนี้ยจะเปลี่ยนเคสละต้องใส่บล็อกสีเขียวสีดำนี้เนาะเดี๋ยวซื้อเคสใหม่เดี๋ยวเราจะมารีวิว นี่นะคะเข้ามาหน้าจอหลักของ iPad ของเมย์นะคะ ก็จะเจอแอปที่เขาให้มาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ทุกคนก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช้น้อยมากใช้บางแอปนะคะ แอปแรกนะคะนี่นะคะก็จะเป็น FaceTime นะคะ คืออะไรไม่รู้ไม่เคยเข้าไปดูเลย แล้วก็ปฏิทินนะคะ อันนี้ก็พอเข้าไปดูอยู่นะคะ แล้วก็นาฬิกานะคะ แล้วก็บ้านบ้านนี้คืออะไรไม่รู้อะแล้วก็กล้องนะคะ อันนี้คือใช้ ค่อนข้างหลายรอบ แล้วก็เตือนความจำโน้ตเสียงบันทึกไม่เคยใช้นะคะ จะใช้โน้ตแต่ใช้บ่อยบ่อยมากนะคะ เพราะว่าเอาละ แล้วก็รายชื่อนะคะ ซึ่งอันนี้เป็น Wi-Fi ไม่มีซิม ก็ไม่ได้ใช้อะไร แล้วก็แผนที่นะคะ ค้นหาของฉัน แล้วก็ App Store นะคะ App Store นี้ก็ใช้ไว้โหลดพวกแอปที่เราอยากได้มานะทุกคน ทีวี หุ้น หุ้นคืออะไรวะ แล้วก็เครื่องมือวัดนะคะ ไม่ได้ใช้ ใช้ แล้วก็ตั้งค่า อันนี้ใช้บ่อย ที่ใช้ก็มีกล้อง มีโน้ต มี App Store นะคะ มีแผนที่ แล้วก็มีตั้งค่าแค่นี้ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีข้อความนะคะ ข้อความไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่าจ้า Safari นะคะ แล้วก็เพลงเพลงไม่ได้โหลดเข้าอะไรเลยนะคะ ดู YouTube เอาไม่อยากเสียตังค์ อีเมลไม่ได้เข้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไฟล์นะคะ เข้า แล้วก็รูปนะคะ หน้าต่อไปนะคะ ก็จะเจอกับ Photo Booth อ่านถูกไหม ไม่รู้อ่ะเฮ้ย เพิ่งเห็นแอปนี้นะคะ คำสั่งลัดนะคะ คำสั่งลัดใช้ใน iPhone แต่ว่า iPad ยังไม่เคยเข้ามาใช้เลย เคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับอะไรงง ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ Google ใช้นะคะ สังคมออนไลน์สื่อต่างๆนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็น Messenger ค่ะ ก็เอาไว้แบบคุยกับเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องอะไรบาบานนะ Instagram นะคะ นี่นะคะเป็นร้านของเมย์เองนะคะ ไปติดตามมันด้วยนะคะ มาดูกันได้ Line นะคะ Line นี้นะคะก็เอาไว้คุยกับกลุ่มพวกขายของนะคะ ที่เอาไว้ train เอาไว้โยนออเดอร์ส่วนมากจะเอามาขายของไลน์อะแล้วก็ต่อไปนะคะ Official แล้วก็ Shopee นะคะ อันนี้เพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆวันนี้เลย ต่อไปนะคะ InShot นะคะ เอาไว้ตัดต่อวิดีโอลง TikTok ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแอปที่สำหรับวาดรูปทั้งหมดเลยที่ใช้ในการขายของวาดรูป แอปที่เมย์ใช้หลักๆเลยนะคะ ในการแต่งรูปเมย์ก็จะใช้ ibisPaint แล้วก็ Phonto Pinterest แล้วก็ Foodie สี่แอปนี้คือเข้ากับมีมาก เพราะว่าใช้เป็นเอาไว้ขายของ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำงานมันเขียนการทำงานก็คือพวกแอปที่เอาไว้เรียน เอาไว้แบบสร้างฟอนต์อะไรเนี่ย แอปแรกก็จะเป็น Good Note ที่เอาไว้เรียนนะคะทุกคนแบบย้ายไฟล์มาเขียนจะได้ไม่ต้องปริ้นออกมา แล้วก็ Classroom นะคะ ใครที่เรียนอะไรก็รู้เนาะไม่พูด แล้วก็ TikTok นะคะทุกคน คลิปนี้นะคะก็มีแค่นี้นะคะสำหรับ What is in my iPad ของเมย์ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมย์ด้วยนะคะทุกคน กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์นะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย